ก็ มาถึง EP สองแล้วนะครับสำหรับแนะนำผู้เล่นมือใหม่ของเกม Dragonball Legends นะครับ ซึ่งคราวนี้ผมรอจนถึงวันล็อกอินวันใหม่นะ ซึ่งคราวนี้ล็อกอินวันใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจะแจกตัว Ultra โงกุนซูเปอร์ไซย่านั่นเอง ให้เราได้ถึง เจ็ด ดาวเลยนะครับ แล้วก็แจกตั๋วสุ่มอีกนะครับ แล้วก็มีเพชรอีก ห้าร้อย เม็ดแล้วก็วันสุดท้าย ห้าร้อย หมด เม็ดรวมทั้งหมดวันที่เจ็ดนะครับจะได้ ห้าร้อย เม็ดวันที่สิบสี่ ห้าร้อย เม็ดก็รวมหมดเป็น หนึ่งพัน เม็ดนั่นเองครับ ก็ หากเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้ล็อกอินทุกวันนะครับ จะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งพัน เม็ดเลยนะ แล้วก็ของจิปาถะต่างๆของแต่ละอีเวนต์นั้นๆนะครับ แนะนำว่าให้เพื่อนๆล็อกอินกันด้วยนะครับแต่ผู้เล่นมือใหม่ทุกคนเลยนะผู้ เพราะว่าสำหรับคนที่เล่นนานแล้วมันจะไม่ได้งูส่วนของโงกุนอัลต้านะครับ เพราะว่า บางคนเขาน่าฟาร์มตันแล้วนะครับ ต่อมามาอีกระบบหนึ่งครับ ซึ่งระบบนี้นี่เป็นระบบที่ผมเล่นน้อยที่สุดเลยนะ ผมนี่เล่นน้อยเข้าไปเช็คน้อยมากๆ น้อยมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือในส่วนของโหมดนี้ครับ
思っていたのか？
ก็คือในโหมดของกิลนั่นเองครับ ซึ่งกิลเนี่ยผมเป็นโหมดที่ผมเน้นเข้าไปเช็คน้อยที่สุดแล้วครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ Legend Rank ซึ่งอันนี้แนะนำให้ทุกคนไปเช็คบ่อยๆนะครับ เพื่อไปรับคะแนนเพื่อจะได้เพชรกันนะ ซึ่งตอนนี้เขานับถอยหลัง นะครับ โอ้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสองวันที่หนึ่งเดือนสี่หนึ่งเดือนเลยนะครับ ก็ หากตอนนี้ผมจะได้เพชรที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ตอนนี้ ให้เพื่อนๆมาทำภารกิจตรงนี้กันด้วยนะครับ เพื่อรับเพชรฟรีตรงนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงคือภารกิจรายสัปดาห์หากเพื่อนๆทำภารกิจรายวันครบแล้วเนี่ย มันจะมีเพชรขึ้นมาขึ้นมาจนกว่า หากเพื่อนๆทำครบ ตามที่เขากำหนดก็จะได้ หนึ่งพัน เม็ดนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เป็นภารกิจรายสัปดาห์ในคืนนี้ครับ เช็คชีตนะครับ ซึ่งผมทำไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ หากเจ็ดวันแรกครับเราทำ quest วันแรกเสร็จปุ๊บก็ได้มาเลยสิบเมตร นะครับ แล้วก็วันที่สองอีกสิบเมตร วันที่สาม สามสิบเมตร วันที่สี่จะได้เป็น Energy สิบอัน วันที่ห้าได้เพชรอีก ห้าสิบเมตร วันที่หกได้ Energy วันที่เจ็ดได้เพชรหนึ่งร้อยเมตร วันที่แปดได้ Energy วันที่เก้าได้อีกหนึ่งร้อยเมตร วันที่สิบได้ Energy วันที่สิบเอ็ดได้ Energy วันที่สิบสองได้สองร้อยเมตร วันที่สิบสามได้ Energy แล้ววันที่สิบสี่ได้ห้าร้อยเมตรครับ รวมหมดแล้วมันมีหมดสองสัปดาห์เลยนะ เพื่อนๆต้องทำ quest ตรงนี้ครบครับ ตรงเดตรง daily นะครับ ทุกคนก็จะสามารถรับเพชรฟรีตรงนี้ได้นะครับ เขาก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆได้รับกันนะครับ ต่อมาเลยกิจกรรมนี้คนก็ค่อนข้างมองข้ามเยอะเหมือนกันนะก็คือกิจกรรมของทรังซึ่งมันก็เล่นยากบางด่านนะก็คือไอ้นี่ครับไอการเหมือนสอนผู้เล่นมือใหม่ตอนหลังจากผ่าน chapter สาม book เจ็ดนะครับเป็น part สาม book เจ็ด chapter เจ็ดนะ แล้วก็ตรงนี้ก็หาเพชรได้ครับคือตรง Legend Road ที่ผมบอกไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย หากเพื่อนๆทำการอัพดาวให้พวกตัวละครได้อย่างเนี้ย Limit Break โกคูเย้าหนึ่งดาวก็ได้ห้าสิบเมตรสองดาวก็ได้อีกห้าสิบเมตรสามดาวห้าสิบเมตรสี่ดาวก็อีกห้าสิบเมตรหกดาวก็อีกห้าสิบเมตรนะครับ แต่โงกุลร่างนี้ก็จะได้น้อยสุดนะครับก็คือโงกุลซุปเปอร์ไซย่าหากได้รับตัวละครจะได้รับเพชรสิบเมตร Limit Break ก็ได้ห้าสิบเมตรเหมือนตัวทั่วทั่วไปเลยครับ แต่แค่ว่าตอนเริ่มต้นอะพี่แกจะได้น้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยครับ อีกส่วนหนึ่งส่วนต่อมาคือตรงนี้ครับ Fusion Reborn Super Gogeta อันนี้คนก็ เล่นน้อยอยู่พอสมควรเลยครับ สำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะ ผู้เล่นใหม่บางคนอ่ะอาจจะไม่ได้เล่นเลยนะครับอย่างผมเนี่ย หากเราเคลียร์ Fusion Reborn Super Gogeta Bonus Battle ได้ Bonus Battle หนึ่งห้าครั้งเนี่ยจะได้มาหนึ่งร้อยเพชรเลยนะ แล้วก็ battle สองอีกหกครั้งก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรแล้วก็ battle สามอีกเจ็ดครั้งก็ได้ battle สามอีกเจ็ดครั้งก็ได้อีกหนึ่งร้อยเมตรนั่นเองครับ ต่อมาไอ้ตรงนี้เป็นแนวแนวนี่อีเวนต์ตรงนี้เป็นแนวฟาร์มตัวละครที่ผมบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วที่มีเทน แล้วก็นี่ได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ฟาร์มตัวละครเหมือนกันครับ แต่ตัวละครนี้ต้องใช้เวลาฟาร์มสักพักหนึ่งครับสักพักใหญ่ๆเลย ในส่วนของตรงนี้ครับ Perfect Clash Namek หรือว่าไอ้พวกด่านต่างๆเนี่ย เขาจะมีด่านให้เราเล่นครับแล้วเราก็กดไปดูด่านว่ามันได้อะไรบ้างใช้ตัวอะไรบ้างอย่างด่านเนี่ยใช้ฟรีเซอร์สีฟ้า สี่ดาวนะครับสี่ดาว หากเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเราจะได้มาแล้วห้าสิบเม็ดนะครับกับยางลบอีกห้าก้อนนะ ต่อมามาในส่วนของตู้กาชากันมั่ง ตู้กาชาก็เป็นตู้ที่คนสุ่มสิ้นเปลืองกันมากพอสมควรครับรวมถึงผมด้วย ก็คือในส่วนของตู้นี้ครับผมก็พลาดสุ่มนะ ตอนไอดีที่ผมอ่ะไม่ได้ผูกบัญชีไว้นะครับ หากไม่ได้ผูกบัญชีไว้นี่ผมก็เผลอไปสุ่มตู้นี้ครับซึ่งตู้นี้ตัวละคร หากเป็นมือใหม่ใช้ได้ทุกตัวครับแต่หากเพื่อนๆเน้น พี วี พี คือเน้นตีกับคนอื่นไม่แนะนำครับเพราะว่าตัวละครในตู้นี้ค่อนข้างที่จะเก่าเก็บแล้วแล้วก็ใช้แทบไม่ได้แล้ว หากเพื่อนๆเปิดได้ตัวละครไหนมั่งที่เพื่อนๆนั้นหากเพื่อนๆเพื่อนจะเปิดตู้นี้ก็เปิดได้ครับแต่หากได้ตัวละครพวกเนี้ยเพื่อนๆนั้น ให้ สุ่มใหม่เลยคือแนะนำให้สุ่มใหม่เลยตัวแรกคือพิกโกโลร่างนี้ครับ คือมันมันไม่อืดแล้วก็ไม่แรงครับเป็นสาย defense type หากที่จะให้เก่งให้เก่งจริงก็เซ็งไข่ครับเพราะว่า หากไม่เซ็งไข่เล่นไม่ได้นะครับสำหรับพิกโกโลร่างนี้นะ ต่อมาอันนี้นี่ก็สุ่มได้ปุ๊บหากเพื่อนสุ่มสามครั้งแล้วได้สามตัวนี้รีทิ้งไปเลยตัวแรกพิกโกโล ตัวที่สองก็เป็นส่วนของโกเทนนะ โกเทนเนี่ยทำไมผมถึงแนะนำให้หากสุ่มได้ตัวที่สองอ่ะก็คือต้องอดทนไว้ก่อนเพราะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแจกฟรีในด่านนะครับ ในด่านของเนี่ย Family Kamehameha นะครับก็จะแจกเหมือนกันสำหรับตัวโกเทน ต่อมาไอตัวนี้นี่แย่กว่าไอสองตัวก่อนครับก็คือท่านบิวนะเทพทำลายล้างบิวที่คนจะเก่งที่สุดในอนิเมะ แต่เป็นตัวละครกากๆในเกมนะครับก็ถือว่า ถึงแม้เซนไคไปแล้วเขาก็ยังกระจอกอยู่ดีนะครับก็ไม่แนะนำให้หากสมมติเพื่อนๆเปิดได้สามตัวนี้ก็คือ มีโกเทนมีท่านบิวแล้วก็พิกโกโลแปลงร่างนะครับให้ รีใหม่ไหมไม่จำเป็นครับแต่ว่า ดีสุดเนี่ยก็น่าโกเทนครับ แต่หากแนะนำจริงๆก็อย่าเพิ่งสุ่มจะดีกว่า เพราะว่ามันไม่คุ้มครับต่อมาตู้ Ultra Rising Ultra Rising นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนๆจะสุ่มหรือเพื่อนๆจะข้ามนะ เพราะว่าตัวละครในตู้ก็ไม่ได้เก่งมากเก่งมาอะไร ก็ถือว่ายังพอโอเคอยู่ ต่อมานี่ครับตัว Legendary แต่ที่จะมานานๆครั้งนะครับ ตอนนี้เป็นตู้ของซูเปอร์เบจิต้านะครับซึ่ง เมื่อก่อนนั้นเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน เศษ หนึ่งพันสองร้อย เศษนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่หกร้อยเศษแล้วนะครับ และตอนนี้มันรู้สึกว่าถ้าผมจำผิดได้เนี่ยจะเป็น Saga from the Movie มานะครับ ซึ่งน่าจะมาประมาณวันพุธนี้ครับเดี๋ยวผมก็รอดู ซึ่งสองตัวนี้ก็อย่าเพิ่งสุ่มนะอดทนไว้ก่อนคือซูเปอร์เบจิต้ากับซูเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดก็ข้ามๆไปก่อนนะครับ ต่อมาไอ้ตู้นี้เป็น Super Master Pack อันนี้ก็ไม่แนะนำครับถึงแม้ตัวละครในตู้อาจจะเย้ายวนเพื่อนๆคือตรงโกโคต้าติงขั้นสมบูรณ์ แต่เขาใช้ไม่ได้นะครับกับหังบีเนี่ยไอ้ตัวละครตู้พวกเนี้ยใช้ พี วี พี จริงน่ะใช้ยากครับใช้ยาก ถึงยากที่สุดเลยนะ โดยเฉพาะของตัวของตัวนี้ครับ คือตัวของไอ้พวก Sparking นี่ใช้ได้ยากพอสมควรเลยครับตู้นี้ ต่อมาในส่วนตู้ของ Legend Week นะครับ Legend Week เนี่ยเป็นตัวละครตู้ที่ คนค่อนข้างจะเสียเพชรมาสุ่มบางคนนะแค่บางคนสุ่มค่อนข้างบ่อยก็คือหนึ่งร้อยเพชรจะมีโอกาส Extreme ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Sparking ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีตัว Legend Week แต่ประมาณนี้ครับ ตัวละครตู้ก็ไม่ได้น่าใช้อะไรเลยครับเอาจริงๆผมว่าเก็บเพชรไว้สุ่มพวกตัว Ultra หรือไม่ก็ตัว Legend Limited ที่ยังจะมาในอนาคตดีกว่านะครับ ต่อมาในตัวฟรีซึ่งเพื่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสุ่มกันตอนที่ได้มาแรกๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มก่อนนะครับ หากเพื่อนๆได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามือใหม่เนี่ยมันค่อนข้างเล่นง่ายทุกๆตัวเลยนะ เพราะว่า หากเพื่อนๆเล่น พี วี พี เนี่ย Extreme หรือว่าพวกฮีโร่พวกนี้ที่เราได้จากเมื่อกี้เนี่ยที่ผมได้เนี่ยจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่เขาจะเน้นที่ Sparking กับ Ultra ซะส่วนใหญ่ซะส่วนมากครับ
オラから。
โอเค ผมก็ได้โงกุลร่างตายเกิดมานะ ตัวนี้ถามว่าดีไหมก็ ก็ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ ต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูแอนิเมชันการสุ่มเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับผู้เล่นที่กำลังจะสำหรับเด็กๆที่หรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังจะเข้าเล่น Dragonball Legends นะ
オラが相手だ。
นี่ครับเอฟเฟกต์การสุ่มกันประมาณนี้นะ ถ้าดาวเขียวๆนี้ไม่ต้องลุ้นครับ หากแพ้คือจบ คือโงกุล
これからが本当の地獄だ。
โอเค เอฟเฟกต์การสุ่มก็จะประมาณนี้ครับ เอฟเฟกต์การสุ่มถือว่าทำมาออกใหญ่แบบได้โอเคนะ แต่อยากให้เปลี่ยนของฟรีเซอร์มีเป็นตัวอื่นบ้างอย่างพวกเซลล์อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ